ที่สทิงพระจังหวัดสงขลา ต้นตาลโตนดไม่ได้ให้ความหวานแค่จากน้ำตาล แต่ใบของมันยังเต็มไปด้วยคุณค่า จากใบแห้งที่เคยร่วงหล่นใต้ต้นไม้ วันนี้ได้ถูกถักทอใหม่ เป็นพวงมาลัยใบตาลที่สวยงาม อ่อนช้อย และเต็มไปด้วยความหมายแห่งความกตัญญู กลุ่มบ้านเห็ดสวนเพชรปลายนา อำเภอสทิงพระ เริ่มต้นจากการเพาะเห็ด จนวันหนึ่ง พวกเขามองเห็นใบตาลแห้งที่เคยถูกมองข้าม และตั้งคำถามว่า จะเปลี่ยนสิ่งนี้ให้มีคุณค่าได้อย่างไร พวงมาลัยใบตาลจึงถือกำเนิดขึ้น เป็นงานหัตถกรรมจากธรรมชาติที่ทั้งแปลกตา และเต็มไปด้วยหัวใจ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อชยานิตคงสุวรรณเป็นประธานวิสาหกิจชุมชนโหนดศิลป์บ้านทองลังนะคะ หรือว่าชื่อเดิมบ้านเห็ดสวนเพชรปลายนาค่ะ จุดเริ่มต้นที่ทำครั้งแรกนะคะ พี่คิดว่าพี่อยากจะทำอะไรก็ได้ที่อยู่กับบ้านทำอะไรก็ได้ที่ไม่ต้องลงทุนเยอะ คือจริงๆอ่ะเพื่อนๆเราอ่ะเขาก็ทำเรื่องจักสานอยู่แล้วนะคะ เราก็เลยบ้านเรามีตาลนะคะ ในชุมชนของเราเนี่ยมีตาล เราก็เลยหยิบใบตาลขึ้นมา เริ่มต้นจากจุดเล็กๆ เริ่มต้นจากดอกไม้เล็กๆ เรียนรู้ประสบการณ์จาก YouTube เรียนรู้จาก Google แล้วก็ค่อยมาหัดมาฝึกขึ้นมา จนวันหนึ่งที่ว่าเรามีความชำนาญแล้วนะคะ เราก็ค่อยๆขึ้นแบบขึ้นลายใหม่ขึ้นมาจนได้มาเป็นพวงมาลัยณปัจจุบันนี้ค่ะ จุดเด่นพวงมาลัยของเราน่าจะเป็นขั้นตอนการเตรียมวัตถุดิบนะคะ เพราะว่าปกติแล้วใบตาลเนี่ยมันก็คือใบไม้ชนิดหนึ่งใช่ไหมเขาจะมีความชื้นในตัวของเขาอยู่แล้ว ในการเอามาขึ้นรูปทำงานเนี่ยสุดท้ายแล้วมันจะเกิดเชื้อรา จุดเด่นและจุดแข็งของเราก็คือเรามีวิธีเฉพาะกลุ่มของเรากำจัดเชื้อรา โดยที่ชิ้นงานของเราเนี่ยจะไม่เกิดเชื้อราเลย แล้วก็ด้วยพวงมาลัยของเราเนี่ยจะมีลายที่เป็นอัตลักษณ์ เอกลักษณ์ของเราเอง แล้วเขาก็จะเป็นพวงมาลัยใบตาลที่เกิดจากธรรมชาติโดยแท้จริง แล้วก็ปลอดภัยจากสารเคมีทุกชนิดด้วยตรงนี้ค่ะจริงๆ แล้วกลุ่มของเรามีผลิตภัณฑ์หลายตัวนะคะ ไม่ใช่ว่าจะมีแค่พวงมาลัยใบตาล เรายังมีโคมไฟใบตาล ดอกไม้ใบตาล แล้วก็มีอะไรอีกหลาย ๆ ตัวที่กำลังสร้างสรรค์ขึ้นมาใหม่ ๆ นะคะ ถ้าหากว่าใครสนใจดูชิ้นงานของเราได้ที่เพจโหนดศิลป์บ้านทองลัง แล้วก็ขีดสวนเพชรปลายนานะคะ
ใบตาลที่แห้งพอดีจะถูกเลือก ตัด และรีดให้เรียบ จากนั้นพับเป็นกลีบดอกมะลิ เย็บร้อยเรียงทีละกลีบ ถักเป็นพวงด้วยดอกมะลิ ดอกรัก และดอกพุด และท้ายที่สุดคือการตกแต่งด้วยโบหรือห่วงไม้ ทุกพวงมาลัยคือผลลัพธ์ของความประณีต และความเคารพในธรรมชาติ จากงานหัตถกรรมเล็กๆในสวนเห็ด พวงมาลัยใบตาลได้พัฒนาสู่สินค้าเชิงวัฒนธรรม เราคัดสรรบรรจุภัณฑ์ที่สวยงามเหมาะกับมาลัยนี้ โดยกล่องคราฟต์แบบพรีเมียม บรรจุมาลัยใบตาล พร้อมใส่เรื่องราวอันทรงคุณค่า เพื่อให้พวงมาลัยไม่ใช่แค่ของไหว้ แต่เป็นของขวัญที่มีรากเหง้าความรักฝังอยู่ในทุกกลีบ ขอขอบคุณโครงการยกระดับและสร้างนวัตกรรมตลอดห่วงโซ่คุณค่า ของผลิตภัณฑ์ตาลโตนดจังหวัดสงขลา ที่มองเห็นคุณค่าของใบตาล และหัวใจของคนตัวเล็กๆ ในกลุ่มบ้านเห็ดสวนเพชรปลายนา วันนี้พวงมาลัยจากธรรมชาติได้พิสูจน์ว่างานหัตถกรรมจากใจ ไม่จำเป็นต้องเหี่ยวเฉา หากถักทอขึ้นจากรากเหง้าของความรัก